สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์วันนี้เราก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือของน้องๆทีมชาติไทยนะครับ ชุด ยู ยี่สิบ ซึ่งน้องๆเหล่านี้นะครับ ที่จะขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตก็เห็นแววหลายคนนะครับ ก็สามารถเอาชนะฮ่องกงไปได้ สามต่อศูนย์ ระบบทีมค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วเห็นแววหลายคนจริงๆครับ ที่มาดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวเสานะครับ ดอนพร อัมพา ยูฟ่ากาฟิลที่ตบกันหนักมาก ใช้ได้เลยจริงๆครับ ดูจากการขึ้นตบและน้ำหนักบอลที่ตบแล้ว คิดว่าพวกเธอน่าจะได้เข้าไปอยู่ในทีมชาติได้อย่างแน่นอนครับ ทุบดีมาก ในขณะที่คนอื่นๆ ลิเบโร่ก็มีความเหนียวนะครับ บอลเร็วก็รูปร่างดี มีความกระฉับกระเฉง นั้นเห็นการเล่นของชุด ยู ยี่สิบ แล้ว น้องๆเล่นได้ดี มีแววได้ไปต่อหลายคนเลยครับ